มื้อนี้หลังจากที่เฮาเลิกการเลิกงานแล้วก็สิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินได้พ่อแม่พี่น้องเอ่ย กะก่อนอื่นเฮาสิมาซื้อพวงมาลัยนั่นก่อน เพราะวันนี้มื้อเป็นมื้อวันศีลว่าถ้าซุเจ้าเห็นดาเอาคลิปลงนั้นก็บ่แม่นมื้อวันศีลแล้วล่ะ
แต่
เพราะว่าคลิปอันนี้คลิปตั้งแต่มื้อวันศีล <laughs> ถ่ายไวเนาะ มาหาซื้อแนวคบแนวกินกะ ฮ้านเลอกะเยอะมืดแล้วทุกคน เพราะว่ามันดึกมันดื่นแล้วล่ะเนาะ ไปเบิ่งฮ้านเลอกะเหลือแต่ของเลอะเข้า ส่วนสามีกะย่างฮ้านนั้นย่างฮ้านนี้ก็บ่ถืกเจอ ก็สิได้นี่เกาเหลามาถุงหนึ่ง กะต้มลูกชิ้นนั่นล่ะ ว่าเฮ้อเอาไข่ก็บ่เอาได้ปะ ณ ตอนนี้ก็กลับฮอดห้องแล้วเด้อ พอแต่กลับมาฮอดห้อง สามีข้อยก็สิมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในเปลี่ยนพวงมาลัยไหว้พระนั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ทุกมื้อวันศีลเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ เปลี่ยนน้ำพระแล้วก็บูชมบูชา ส่วนธูปก็บ่ได้จูบดอก เพราะว่ามันคิวมันดึกมันดื่นแล้ว <laughs> บูชมบูชาแล้วแล้วก็ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิพาซอยกัน ซอยกันเฮ็ด ซอยกันหา <laughs> ซอยกันเปลี่ยนผ้าปูที่นอน นี่ละเฮ็ดเลยก็ซอยเดียวเนาะ เพราะว่าเฮาเลิกงานมามันก็ดึกดื่นแล้วหั้นนะ เฮาเฮ็ดซอยกันมันก็สิแล้วไวหั้นนะ อย่าตดออกมาเด้อ <laughs> ระหว่างที่เปลี่ยนที่นอนอยู่นี่ สามีเพิ่นก็เว้าเอาอันปลอกหมอนนี่นะ เอาเฮาย่าย่าว่าซั่นได้ เพิ่นกุมอยู่นี่ ระหว่างดาก็เฮ็ดแล้วไปหมดแล้ว เพิ่นเอาปลอกหมอนใส่หน่วยเดียว อันนี้ก็มีแล้วจักเทื่อ ระหว่างที่เปลี่ยนที่นอนอยู่นี่ เพิ่นก็สิชมตัวเอง เพิ่นว่า สามีคือข้อยนี่หาสิเลิกก็มีได้อีกแล้ว สามีดีสามีจบพุ้นใด เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเสิร์ฟปลอกหมอนแล้วก็เอาปลอกหมอนน่ะมาฟาดหูข้อย ข้อยก็เว้า เออ เจ้าฟาดดิ้น แต่ว่ามันเจ็บ แต่เจ้าเฮ็ดน่ะมันแฮงพุ้นใด แต่ระหว่างเปลี่ยนที่นอนนี่ก็กัดกันไปแล้วเทื่อหนึ่ง <laughs> เอาก็สุเจ้าเป็นคือดาบ่ทุกคน เวลาสามีเยาะนะเยาะแฮงๆ แล้วเวลาเฮาเยาะนะเพิ่นสิคิดว่า โอ๊ย ข้อยบ่ได้เฮ็ดแฮงว่าซั่น แต่ความรู้สึกเฮาน่ะมันแฮงหั้นนะ แฮงผู้ชายน่ะเนาะ พอแต่เปลี่ยนผ้าปูที่นงที่นอนแล้วแล้ว ตัดภาพมาตอนนี้สามีเพิ่นก็สิมากินต้มเกาเหลาที่ซื้อมา และนี่เบิ่งแน่ มากินข้าวกินน้ำก็ได้แก้เสื้อออก ความขี้ฮ้อนนะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เพิ่นเว้าอยู่ซื่อก็บ่เป็น เบิ่งหั้นนะ กินข้าวก็แก้ เอาก็จักเป็น เพราะสามีข้อยน่ะเป็นคนที่ขี้ฮ้อน ขี้ฮ้อน พัดลมมีถืกหน่อยหนึ่งก็โอ้ย หาเจอมีอ้อเลยว่าได้ ตัดภาพมาตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดต้มปลา ต้มปลานิลป่น มื้อนี้ก็ได้เช้านี้ ก่อนเฮาสิป่นเฮาก็มาล้างล้างล้างปลานิลให้มันสะองสะอาดก่อน น้ำมื้อนี้มันก็บ่ค่อยสะอาดปานเลยทุกคน ดาก็เลยสิเอาน้ำกินน่ะมาล้าง เพราะว่าน้ำที่ใช้น่ะมันขึ้นมาจากคลอง เวลาฝนตกจักหน่อยหนึ่งมันก็ขุ่นๆ อยู่หอดาอยู่นั่นนะ ตอนนี้ต้มปลาเขาก็ได้ทำการสุกแล้ว โอ้ย จั่งแม่นไวปานตาเห็นเนาะ ดาไวแท้ไวว่า เจ้าเฮ็ดกินนี่กะ เฮ้อๆ เพราะว่าตอนเช้ามันฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะทุกคน ก็สิฟ้าวเฮ็ดไวแบบนี้ล่ะ โขลกพริกแล้วแล้ว เฮาก็สิมาทำการตำๆๆๆ แจ่วอันนี้เฮาสิไปโขลก เพราะมันสิได้หอมหั้นเนาะ โขลกพริกแล้วแล้วก็หม้อนั้นก็บ่ต้องล้าง แล้วก็เอามาค้างนำ ภาพที่เห็นกับภาพที่เว้าก็คือสิบ่ตรงกันปานเลย เอาๆ เบิ่งไปเนาะ <laughs> น้ำอันนั้นเจ้าค้างเฮ็ดเพนเลอว่าตี้ ข้อยก็สิค้างไว้โลอันผักกินกับนั่นป่นปลามื้อนี้นั่นล่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาแคะเอาปลาก่อน เอาก้างออก เอาแต่เนื้อเนาะ มาตำๆๆๆ ทำการตำแล้วก็เทน้ำต้มตัวเฮาต้มปลานั่นล่ะลงไป มื้อนี้ก็เฮ็ดป่นปลานิล ขึ้นเยอะป่นปลากับโลผักแซ่ บๆ เฮ็ดเมนูป่นปลามื้อเลอกะคิดฮอดแต่ตอนยังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาไปก้งเบ็ดนะ ได้ปลามาก็เฮ็ดป่นนะ เวลาได้ปลาน้อยก็สิเสิน้ำหลายๆ นะ เฮ็ดน้ำต้องว่างอยู่ แล้วก็จ้ำหมดมื้อหมดเว็นอยู่หั่นละ <laughs> ตัดภาพมาตอนนี้ป่นปลาเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือโละผักข้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน มื้อนี้ป่นปลาโละผักจ้ำแจ่วแซ่บๆ ชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิวนไปวนมานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองผัวเมียอันนี้ก็สิมากินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ สู้ชีวิตในเมืองกรุง มื้อเลอรู้สึกคิดฮอดบ้านก็สิหาเมนูว่าบ้านเฮามาเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกินแล้วก็คิดฮอดบ้าน เวลาคิดเยอะอาหารบ้านๆ ก็สิไปหาซื้อมาเฮ็ดขบเฮ็ดกิน เพราะเวลาเฮาไปซื้อเขากินมันจะบ่ค่อยมีอาหารแบบนี้ปานเลอนะ เพราะว่าเวลาเฮาไปซื้ออันขบอันกินอยู่ฮ้านนะ เพิ่นก็สิเฮ็ดแต่อาหารไทยเนาะ อาหารบ้านเพิ่นนั่นล่ะ ส่วนอาหารบ้านๆ บ้านนอกแบบเฮา โละผักจ้ำแจ่ว มันก็สิบ่ค่อยมีปานเลอ